อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่
สื่อเผย สาเหตุเมสซี่ไปบาร์เซโลนา พบครอบครัวไร้วี่แววคืนสู่ถิ่นคัมป์นู หลังจากเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนมีข่าวว่าเลโอเนล เมสซี่เดินทางไปยังเมืองบาร์เซโลนา โดยสื่อต่างลงความเห็นว่าอาจเป็นการไปเจรจาถึงความเป็นไปได้ที่จะย้ายกลับมาค้าแข้งยังถิ่นคัมป์นู หลังต้องย้ายออกเพราะปัญหาการเงินของสโมสร โดยสื่อพบเมสซี่เดินลงจากเครื่องบินพร้อมการต้อนรับอย่างอบอุ่นของครอบครัวก่อนเดินทางไปยังบ้านที่ซื้อไว้ ล่าสุดสปอร์ตสื่อสเปนรายงานว่าการเดินทางมาบาร์เซโลนาครั้งนี้ของกัปตันทีมชาติอาร์เจนตินาเป็นการเดินทางเพื่อพบปะและใช้เวลาพักผ่อนกับครอบครัวเท่านั้น ไม่มีสัญญาณของการนัดพบกันของทางเมสซี่และบาร์เซโลนาแต่อย่างใด โดย PSG ต้นสังกัดของแชมป์บัลลงดอร์เจ็ดสมัย อนุญาตให้นักเตะหยุดยาวตั้งแต่วันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนจนถึงวันพุธที่ ยี่สิบหก เมษายน โดยสื่อเจ้าดังกล่าวยังรายงานอีกว่าเมสซี่เพียงแค่มาพักผ่อนเพื่อเตรียมลุยศึกลีกเอิงฝรั่งเศสในช่วงท้ายของฤดูกาล ซึ่งเป้าหมายของสโมสรคือการคว้าแชมป์ลีก ดังนั้นนักเตะจึงต้องเตรียมฟื้นฟูสภาพร่างกายและจิตใจก่อนลุยโค้งสุดท้ายของซีซั่นต่อไป โดยสัญญาของเมสซี่กับ PSG จะสิ้นสุดในวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้ และยังมีเวลาในการตัดสินใจจากทุกฝ่ายประมาณ สอง เดือน บาร์เซโลนาวางตัวปีแอร์ เอเมริก โอบาเมยอง และโรเบโต เฟเมโนเป็นเป้าหมายลำดับต้นๆ ที่ต้องการเซ็นฟรีในซัมเมอร์นี้ บาร์ซ่าวางแผนเสริมกองหน้าในช่วงซัมเมอร์ โดยมีโอบาเมยอง ศูนย์หน้ากาบองที่หมดอนาคตกับเชลซี และเฟเมโนกองหน้าบราซิล ที่กำลังจะหมดสัญญากับลิเวอร์พูลเป็นเป้าหมายหลัก โอบาเมยองเซ็นสัญญากับบาร์เซโลนาครั้งแรกเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสอง หลังจากได้รับการยกเลิกสัญญากับอาร์เซนอลเพียงวันเดียวแม้มีผลงานที่ดี ยิง สิบเอ็ด ประตูจาก สิบเจ็ด เกมลาลิก้า และ สิบสาม ประตูจาก ยี่สิบสาม เกมรวมทุกรายการ ในช่วงเวลาเพียงไม่กี่เดือนเท่านั้น แต่บาร์ซ่าก็ตอบรับขายให้กับเชลซี ได้เงินมา สิบสอง ล้านยูโรเมื่อช่วงซัมเมอร์ อย่างไรก็ตามสถานการณ์ของโอบาเมยองกับเชลซีตอนนี้ไม่อยู่ในแผนการทำทีมระยะยาว ไม่ว่าจะได้ใครเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ก็ตาม คาดว่าเชลซีพร้อมปล่อยศูนย์หน้ากาบองออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้อยู่แล้ว บาร์ซ่ายังปรารถนาที่จะเซ็นสัญญาแบบไม่มีค่าตัวกับฟิมิโน่ที่จะหมดสัญญากับลิเวอร์พูลด้วย แม้ปัจจุบันยังคงเผชิญปัญหาทางการเงินที่อาจส่งผลต่อการลงทะเบียนนักเตะกับลาลิก้าก็ตาม เดอะมิเรอร์สื่อเจ้าดังอังกฤษรายงาน เชลซีอาจหวนกลับไปล่าตัวเนย์มาร์กองหน้าจากปารีสแซงต์แชร์แมงร่วมทัพอีกครั้งในช่วงซัมเมอร์นี้ สตาร์ทีมชาติบราซิลย้ายไปอยู่กับ PSG ด้วยค่าตัวสถิติโลกเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด โดยเป้าหมายที่จะช่วยพาทีมไปสู่ความสำเร็จบนเวทียุโรป แต่แม้สถิติส่วนตัวของเขาจะยอดเยี่ยม ด้วยการทำ หนึ่งร้อยสิบแปด ประตู กับอีก เจ็ดสิบเจ็ด แอสซิสต์ จาก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม นัดจากทุกรายการ แต่ทีมก็ยังไม่ถึงฝั่งฝันกับถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก แม้จะมีสัญญากับสโมสรถึงปี สองพันยี่สิบห้า พร้อมออปชั่นอีกหนึ่งปี แต่ช่วงหลังเริ่มมีข่าวว่าสโมสร พร้อมจะปล่อยตัวออกจากทีมหลังจบฤดูกาลนี้ เพื่อลดภาระค่าเหนื่อยก้อนโต ในขณะที่ตัวนักเตะเองก็มีปัญหาเรื่องบาดเจ็บมากขึ้นด้วย สื่อดังแดนผู้ดีเผยว่าสิงห์บลูมีการสอบถามไปยังเนย์มาร์กับทีมดังแดนน้ำหอมเมื่อต้นปีที่ผ่านมา โดยมีข่าวลือว่าทอดโบลี่นัดพบกับนัสเซอร์ อาเคเลฟี่ด้วย แม้ว่าจะทุ่มเงินไปกว่า หกร้อย ล้านปอนด์แล้วในฤดูกาลนี้ แต่ทีมยังมองหาการเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์ หลังสร้างผลงานน่าผิดหวัง โดยนักเตะในตำแหน่งกองหน้าถูกวางเป็นเป้าหมายหลักของทีม ขณะเดียวกันก็จะมีนักเตะถูกปล่อยออกจากสโมสร เพื่อความสมดุลในเรื่องของตัวเลขด้วยเช่นกัน